เสียงเพราะแบบนี้การันตีชื่อแตงโม สยาภาสิงห์ชู หรือว่าแตงโม The Voice ค่ะ บนเวทีคอนเสิร์ต ThaiPBS The Greatest เวทีเพลงละคร แตงโม สยาภามาในเพลงเสน่หาค่ะ เป็นเพลงประกอบละครเรื่องจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี ที่เจ้าตัวบอกว่าเพลงนี้ร้องไม่ง่ายเลย เพราะเป็นบทเพลงอมตะที่มีมาหลายเวอร์ชั่นค่ะ พอถูกนำมาเป็นเพลงประกอบละครก็ต้องย้อนไปศึกษาเนื้อหาของละคร เพื่อให้อินกับ character และถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ และสำหรับแตงโมแล้วนะคะ แม้จะคร่ำหวอดในวงการเพลงตั้งแต่ประกวด The Voice Kids Thailand ปี 2016 แต่ว่าชื่อของเธอโดดเด่นขึ้นหลังจากทำคอนเทนต์บนโซเชียลในชื่อสยาโม ที่ตอนนี้มีผู้ติดตามบน Facebook Fanpage มากกว่า 400,000 คน โดนใจจากการ Mix and Match เสื้อผ้าวินเทจรุ่นคุณแม่ค่ะ ก็เป็นการทำงานทั้งการร้องเพลงแล้วก็ content creator ก็จริง แต่สำหรับเธอแล้วนะคะ แตงโม สยาภากับสยาโมต้องมี character ชัดในตัวเองนะคะ อย่างเช่นมีหลายคนเคยถามว่าทำไมเวลาร้องเพลงถึงไม่แต่งตัววินเทจแบบในเพจ Facebook เรื่องนี้ก็ตอบชัดว่าถ้าเป็นงานร้องเพลงก็ต้องคุมธีมไปตามโจทย์ที่รับแต่ละงานค่ะ การใส่ character fashionista วินเทจลงไป ก็อาจไม่ตอบโจทย์การทำงานที่หลากหลายนั่นเอง
ใช่ คือจริงๆ อย่างนี้ค่ะ จริงๆ ชื่อสยาโมเนี่ย คนจะเพิ่งมารู้จักเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้ว ในฐานะของ content creator ในช่องทาง TikTok ที่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เอาเสื้อผ้าแม่มาใส่ เอาคอนเทนต์ของแฟชั่นวินเทจโบราณมาอยู่ในยุคของเด็กอายุ 20 กว่าๆ นี่คือสยาโม แต่ว่าในฐานะของแตงโม สยาภาเนี่ย คือนางเป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่อายุน้อยๆ ประถมแล้ว เพราะฉะนั้นในเวอร์ชั่นที่ อยู่ในชื่อของเพลงประกอบละครอะไรต่างๆ ก็จะเป็นแตงโม สยาภา ใช่ค่ะ
วันนี้มาในฐานะชื่อ
วันนี้คือแตงโม สยาภาค่ะ แต่ว่าเบื้องหลังก็คือเก็บคอนเทนต์ต่างๆนะก็เดี๋ยวได้เจอในช่องสยาโมแน่นอน
โอเค
ส่วนอีกบทบาทที่อยากลองทำมานานก็คือการเป็นนักแสดงนะคะ ปีหน้าฝันเป็นจริงแล้วด้วย เพราะว่าจะมีละครเรื่องแรกแล้วค่ะ เธอบอกว่าสำหรับสายร้องสายแฟชั่นอาจเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็ยังไม่อาจคาดเดาเสียงตอบรับ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาแน่ๆก็คือประสบการณ์ใหม่ๆในวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ